ครับ สวัสดีสำหรับคลิปวิดีโอทดสอบคลิปวิดีโอสุดท้ายครับของเราวันนี้ BLOW นะครับ C75 CZ นะครับ CZ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวผมชอบมากนะครับ เพราะว่า เรา ปืนแข่งขันนะครับปืนแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นปั้น X ปั้นเป้า หรือปืนรณยุทธ์ส่วนใหญ่ปืน CZ ก็จะเป็นเจ้าสนามนะครับ วันนี้เรามี BLOW CZ C75 มานำเสนอให้เพื่อนๆครับโปรโมชั่นเดือนนี้ 1 ปืน 2 แมกกาซีนในราคาโปรโมชั่นจาก 8,500 บาทนะครับเหลือ 7,500 บาทไม่ขายครับ วันนี้จัดไปเลยครับ 6,500 บาทครับเพื่อนๆครับ 1 ปืน 2 แมกกาซีนนะครับนี่สีเงินเงานะ สีต่อไป นะครับ สีเงินเงา สีดำ นะครับ สี ตัวนี้สีเงินเงาไกทองนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับมาแล้วมาแล้วสีบรอนซ์เงิน สีสุดท้ายของเรานะครับ สีออกแนวสุลต่านนี่นะ สีดำนะครับ สีดำเขาเรียกว่าสีดำไกทองนะฮะตัวนี้ก็จะมีเขียนคิ้วทาปาก ไกสีทองคันค้างสไลด์ safe นะครับปลดแม็กแล้วก็นกเป็นสีทองรุ่นนี้นะเพื่อนๆเลือกตัวไหนก็ได้ในโปรโมชั่นนี้นะครับ1ปืนได้2แมกกาซีนอยู่นี่อีก1แม็กนะ จะเป็นโปรนี้นะครับ1ปืน2แมกกาซีน อันนี้จุกสำหรับยิงคู่แสงแถมมาอีก1ตัวนะครับแล้วก็ ตัวทำความสะอาดลำกล้องและได้กล่องพลาสติกแบบนี้อย่างดี ตัวนี้ข้อมูลจากโรงงานบอกว่า ใช้ลูก 9 PAK 17+1 นะครับแมกกาซีนบรรจุได้17นัดต่อ1แม็ก จุใจเลยตัวนี้นะเป็น full size นะครับ C75 สี เพื่อนๆชอบสีไหนนะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้ผมจะเอามาวางให้นะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับถ้าชอบสีไหน นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวให้กล้องค่อยๆจับทีละตัวก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆชอบสีไหนก็แคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็เอาภาพสวยๆนะมาคุยกับพวกเราในแชทวิธีการก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้พี่ทำให้เนาะให้ไปหาที่ครับโอเคครับพอดีลูกสาวอยู่ด้วยนะฮะลูกสาวเอา iPad มาให้เปิดให้นะโอเค ไปกันต่อสำหรับรีวิวนี้ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆได้จะได้สีที่ชอบแล้วช่องทางการติดต่อนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นแล้วเพื่อนๆถนัดทาง LINE ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือถนัดทาง Facebook ก็แอด Facebook เข้ามานะครับเรายังมีสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมหรือเลือกซื้อได้ที่ ห้างหุ้นส่วน M4 BB กันสาขาเชียงใหม่นะครับณสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเข้าไปที่วิไลพละหรือสนามกีฬายิงปืน นะครับที่วิไลพละนะครับจังหวัดเชียงใหม่อยู่แถวแถวท่ารถช้างเผือกนะครับหรืออยู่แถวแถวราชภัฏเชียงใหม่นะจะอยู่ใกล้ๆกันแถวๆนั้นเข้าไปที่สนามยิงปืนไปเลือกชมได้เลยนะครับก็มีน้องขวัญกับน้องมินะครับ คอยให้บริการอยู่ เราไปต่อสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับ1ปืน2แมกกาซีน แถมลูก1กล่องเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะจะเอาลูกปลอกสีเงินหรือปลอกสีทองนะครับจะมียาร์ดบูกาตี้430 บาทหรือออกุซานได้หมดนะครับได้หมดนะเลือกได้หมดว่าจะเป็นปืน ลูกกระสุนตัวไหนเอาปืนสีไหน เดี๋ยวเรามาดูทดสอบกันนะครับ ขออนุญาตชั่งน้ำหนักตัวปืนเปล่าๆก่อนเนื่องด้วยตัวปืนเนี่ย เป็นอลูมิเนียมทั้งเฟรมบนและเฟรมล่างนะครับสีพวกนี้ยี่ห้อโบรทำมาดีมากนะครับโบรเนี่ย เขามีโรงงานทำสีของเขา ที่ตุรกีเลยนะครับดังนั้นสีของโบรเนี่ยจะเก็บสีมันโคตรเนียนเพื่อนครับสีจะดีมากนะครับในเรื่องของสีในเรื่องของการเก็บรายละเอียดการเก็บเนื้องานเข้ามาในไทยนะดีมากส่งมาจากตุรกีเลยนะครับตอนนี้ก็ปืน blank gun ก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีทั้งตุรกีผลิตและมีทั้งเยอรมันผลิตนะครับน้ำหนัก 1,094 ก็ประมาณโลกับอีก1ขีดเดี๋ยวเราโหลดลูกไปสัก10นัดแล้วลองมาชั่งดูนะว่าหนักเท่าไหร่นะแต่ผมคาดว่าน่าจะขึ้นมาอีกสักประมาณขีดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าปืนมีอะไรบ้างตัวปืนนะครับตัวปืนก็ นี่ก่อนปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้นะครับปลดปุ๊บนี่ปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กต่อไป ตัวคันค้างสไลด์นะครับเวลาเรายิง ปุ๊บ นะฮะเดี๋ยวนะ นี่เวลายิงปุ๊บมันก็จะค้างสไลด์โดยการแขวนคันค้างสไลด์แบบนี้นะครับ นี้นะครับแล้วก็ถ้านกทำงานในลักษณะนี้เราสามารถขึ้น safe ได้นะครับขึ้น safe ก็จะกดไกไม่ได้ละนะไกก็จะฟรีๆแบบนี้ ปลด safe ลง กดไกได้นะครับเป็นไกระบบ double นะครับเป็นไก double เหนี่ยวไกได้เลยนะครับตัวนี้ ปืน blank gun คือปืนอะไรปืนที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนังนะครับวันนี้เราปล่อยรีวิวไปหลายรีวิวมากในรีวิวในการทดสอบนะครับและโปรโมชั่นเดือนนี้ ตัวปืน นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วทำจากอลลอยบนล่างนะครับ ปลดแม็กคันค้างสไลด์ ตัวนี้เป็น safe นะครับตัวนี้เป็นนกสับครับมีแค่นี้นะครับระบบปืนหมดแล้วนะแม็กบรรจุ 17+1 ครับผมเดี๋ยวเรามาลอง reload กันดูนะครับ เอาที่ตัวนี้เลยนะครับมา เราจะบรรจุสัก10นัดนะเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักดูว่าพอโหลดกระสุนแล้วเนี่ย มันหนักเท่าไหร่นะครับหนักประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้อยู่ประมาณโลนิดๆนะฮะ น่าจะขึ้นใหม่สักประมาณสักขีดหนึ่งได้นะเพื่อนๆนะ 2นะครับ3นัดละ4นะครับเพื่อนๆครับปืนแบงก์กันนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเราขออนุญาตขายให้เฉพาะ ผู้ที่มีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเราจะไม่ขายให้คนที่อายุต่ำกว่า20ปีนะครับ เพราะว่า มันเป็นนโยบายของกรมการปกครองที่เขาขอความร่วมมือมาด้วยนะครับทางผู้นำเข้าด้วยนะครับขอความร่วมมือมา อันนี้10นัด ตัวนี้ เรายังไม่ใช้งานอะไรเกี่ยวกับปืนนะครับ เรายัง safe อยู่ตัวปืน เห็นไหมฮะขึ้นมาประมาณขีด กว่าๆนี่คือ ลูกที่บรรจุเข้าไปแล้วนะครับ10นัดมา ทางนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเราไม่ขายให้อายุต่ำกว่า20ปีนะครับทางร้านเนี่ยเวลาซื้อปืนเป็นกันครับทางร้านเนี่ยเราจะ ทำเอกสารกำกับการซื้อนะครับให้คุณลูกค้าทุกท่านนะฮะก็วิธีการก็ ผู้ซื้อต้องแสดงสำเนาบัตรประชาชนให้เราก็คือถ้าเป็นทางแชทออนไลน์เนี่ยก็ เอาเอกสารมาวางบนกระดาษขาวนะครับบัตรประชาชนแล้วเซ็นกำกับสำเนาถูกต้องใช้ในการซื้อปืนแบงก์กันเท่านั้นลงวันที่แล้วถ่ายรูปไปให้ทางร้านนะทางร้านจะนำ ข้อมูลทั้งหมดนะครับมากรอกที่เอกสารกำกับการซื้อตัวนี้นะครับก็ชื่อลูกค้าเลขบัตรประชาชนปืนยี่ห้ออะไรนะครับสีอะไรเลขอะไรเพราะว่าเลข serial number ของตัวปืนเนี่ยครับ จากโรงงานนะครับเขาก็จะทำ serial number มาให้ทางผู้นำเข้าก็จะนำหมายเลขตัวนี้นะครับไปขึ้นทะเบียนหรือเสียภาษี ให้กับผู้เล่นอย่างพวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำส่งมาให้พวกเราขายแล้วก็ทางร้านก็ จะมีคำเตือนอยู่ตรงนี้นะครับอ่านกันด้วยนะแล้วก็ข้อควรระวังคือไม่ควรเลงใส่ผู้อื่น ต่ำกว่า1เมตรนะครับแล้วก็มีเอกสารกำกับเขาเรียกว่าใบป.5 ใบค้าสิ่งเทียมอาวุธประกอบ ในใบซื้อขายตัวนี้ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ เราก็จะพับใส่กล่องส่งไปให้คุณลูกค้านะครับ ต่อไปนะครับก่อนที่จะไปยิงผมเกือบลืมเลยเพื่อนๆครับผมขออนุญาต มา วัดให้เพื่อนะครับเพื่อเขา กล่องที่เราใส่อาจจะไม่สวยอาจจะไปหาซื้อกล่องอย่างอื่นมาใส่ สไลด์ปืนที่18เซนติเมตรหรือ7นิ้วนะครับถ้าเกิดรวมด้านหลังด้วยนะหลังอ่อนตรงนี้ด้วยก็อยู่ที่ประมาณ21เซนติเมตรหรือ8นิ้วครึ่ง ความสูง ตัวปืนนะครับ14เซนติเมตรหรือประมาณ6นิ้วนะครับลำกล้องตัวปืนวัดฝั่งนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ ลำกล้องตัวปืน5นิ้วนะครับ5นิ้วเต็มตัวนี้ โอเค ตัวปืนตัวนี้นะครับ บรรจุลูกแล้ว โหมดการใช้งานของตัวปืนก็จะเป็น ไก double นะครับ ไก double มีปุ่มปลดแม็กมีคันค้างสไลด์นะครับมี safe ที่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับวิธีการขึ้นสไลด์ปืนตัวนี้มี2แบบผมจะแนะนำก็คือแบบที่1อย่างนี้นะครับ เสียบเข้ามา แล้วจับตรง checker หน้านี้ ทุกครั้งที่เราขึ้นสไลด์ปืนนะครับให้จับตัวนี้แน่นๆนะครับข้างนี้จับไว้ข้างนี้ดันนะครับก็คืออย่างนี้ นะครับเนื่องจากปืน CZ เนี่ยผม safe ก่อนนะ เป็นปืนที่ frame ล่างนะครับโอบสไลด์บนดังนั้นสไลด์เขาจะค่อนข้างบางเวลาเราดันหรือเวลาเราขึ้นลำเนี่ย ออกแรงข้างซ้ายเยอะนิดนึงนะครับบีบแล้วก็ดันกับวิธีที่2ที่ผมจะแนะนำสำหรับปืน CZ นะครับ วิธีที่2โหลดไปก่อน วิธีที่2นะครับ กด safe ลงเหนี่ยวไกนะไก double เนาะ เพื่อนๆสามารถง้างนกได้เลยนะครับง้างนกแบบนี้ นะครับมันจะทำให้เราง่ายขึ้นแล้วก็ นี่ครับตัวปืน safe นะครับปลอดภัย safe ไว้ก่อนมาขออนุญาตใส่หูฟัง หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังตัดเสียงนะครับนักกีฬายิงปืนที่เขายิง IPSC IPDA หรือปัด X ก็จะเดี๋ยวนี้ขายดีนะเพราะว่า 2,200 บาทนะครับชาร์จแบตได้ในนี้มีแบตอยู่แล้วมีระบบตัดเสียงมีปุ่มปิดเปิดกดแช่ไว้นะครับมันก็จะมีเสียงดังปิดเพื่อเปิดเสียงเปิดปิดเสียงนะในกล่องก็จะมีอะไรให้อีกนะครับสำหรับ ตัวเกี่ยวหูฟังกับจุกอุดนะครับอุดหูแล้วก็สายชาร์จ วิธีการใช้งานก็นี่ครับตัวนี้เอาไว้เกี่ยวตรงร่องของใบหูแบบนี้ เสียบเข้าไปกดให้แน่นนะครับแล้วก็เกี่ยวแบบนี้ นะครับซ้ายและขวานะครับ อันนี้ขายหูฟังด้วย นะครับแล้วก็กด จะดังปึ๊ดนะครับเขาจะดังติดสองข้างพร้อมกันแล้วก็พอเสียง ดังติดเนี่ยก็จะเป็นโหมดการเปิดใช้งานตัดเสียงเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตทดสอบปืนแบงกันนะครับ รบกวนอุดหูนิดนึงนะฮะ <laughs> ครับทดสอบปืนแบงกัน10 นัดนะครับ เรียบร้อยครับอารมณ์จะประมาณนี้ ถึงกับควันขึ้นนะฮะถึงกับควันขึ้น ทั้งหมด10 นัดยิงได้ราบลื่นนะครับ ย้ำโปรโมชั่นเดิมครับเพื่อนๆครับ1ปืน2แมกกาซีนนะครับอุปกรณ์ตามนี้ได้กล่องแล้วก็ลูกปืนก็เลือกได้ว่าเอาตัวไหน นะครับ ลูกที่ยิงไปแล้วจะประมาณ นี้นะครับประมาณนี้ ยิงออกไปแล้ว จุกพวกนี้ก็ อันนี้ยิงแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ยิงนะครับเห็นไหมหัวมันจะเป็นสีเขียวๆปลอกเงินเนี่ย ประมาณนี้เลือกได้ว่าจะเอาลูกตัวไหน แต่ถ้าลูกที่มันลดอาการการติดขัดจะเป็นลูกปลอกสีเงินนะครับยิงจะค่อนข้างลื่นจะไม่ค่อยมีอาการการแจมหรือติดขัดนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับปืนแบงกันฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวก็แล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ เป็นรีวิวทดสอบที่น่าสนใจอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเพื่อนๆครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางการติดต่ออย่างที่บอกครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับเพื่อนๆ add เฟซ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ